นี่ก็งงกับลูกค้าประเภทหนึ่งคือเอ่อเขาเนี่ยจะมาขอข้อมูลกับเราเยอะมาก มีข้อสงสัยเยอะมาก แล้วเราเนี่ยก็ตอบทุกข้อสงสัยอะเรียกว่าทุกคำถามเนี่ยมีคำตอบให้ชัดเจนเคลียร์นะคะะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้าก็ไปซื้อกับคนใกล้บ้านนะคะ หรือคนรู้จักโดยให้เหตุผลว่าเอ่ออุ่นใจกว่าอ่ะก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่คุยกันตั้งแต่แรกนะคะ ในเมื่ออุ่นใจเนี่ยมันก็น่าจะต้องแบบปรึกษาได้ทุกเรื่องถามได้ทุกเรื่องถูกไหม อืมแล้วพอผ่านไปสักพักอะค่ะกรมธรรม์มีปัญหาหรือเกิดข้อสงสัยเนี่ยเขากลับมาถามเราค่ะทุกคน คือวันนี้ค่ะในเมื่อคุณสบายใจที่ อยากจะได้ตัวแทนใกล้บ้านหรือคนรู้จักแบบนี้ค่ะก็ควรที่จะสบายใจในการถามใกล้หรือไกลเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะมันอยู่ที่ว่าวันนี้ตัวแทนที่จะดูแลคุณอะมืออาชีพหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าคำถามง่ายๆหรือข้อสงสัยเนี่ยนะคะคุณไปถามเขาแล้วเขาให้คำตอบคุณไม่ได้หรือคุณไม่สะดวกใจนะคะที่จะถามเขาแบบนี้คุณก็ไม่ควรนะคะที่จะให้เขาเนี่ยเป็นผู้ดูแลกรมธรรม์เพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันมีปัญหาจริงๆอะค่ะเขาแก้ปัญหาให้คุณไม่ได้อะแล้วคุณจะฝากความหวังไว้กับตัวแทนเพื่อนะคะตัวแทนต้องบอกก่อนว่าเป็นเรียกว่าเป็นตัวเชื่อมเลยนะที่จะทำให้กรมธรรม์ที่เราถือเนี่ยมีความราบรื่นนะคะดังนั้นก็ฝากไว้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านมาเจอค่ะแวะมาบอกหน่อยนะคะนี่หมายถึงตัวแทนนะใครเจอเหมือนม๊ามี๊บ้างนะคะมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะม๊ามี๊มีประกันค่ะนึกถึงประกัน นึกถึงม๊ามี๊นะคะ